กลางก็ต้อง
อืม อืม
จักสิว่าจังใดเนาะอัน
เออ
อธิบายบ่ถูกแต่ทางบ่ตูนก็ได้
แม่น
อันนี้มันก็หลายคนหลายหลายความคิดหลายมุมมองว่าซั่นซะ
แม่น อืม
เฮาก็ห้ามความคิดเพิ่นบ่ได้
แม่นเราบ่สามารถที่จะห้ามได้ดอกเนาะ
นะ
เอ้า
เก่งหอย
มันสิเป็นหยัง
ทางบ้านก็บ่เคยใส่นะ
เฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเฮ็ดหยังอันนี้ เออ
เลยสะได้ ไม่ลุกเลยลุง
จุดไฟบ่นี่นะ โอ
ห้นัก
ย
ลุกหนัก
อืม อ่า จักล้มบ่ล้มจังได จุดไฟจะบ่ติดพี่น้องเอ้ย เออ เบิ่ง <laughs> เอา
คือเป็นกันไปก็เอง
เอาไป อยากติดมือ ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้อง
สบายดีนะคะ
เด้อ ซีเบิร์ดจะขู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดได้เพิ่นยังว่าจุมเจ้าขี้คร้านอยู่ เออ
หวานอยู่แหละลูกเอ้ย
เออ มีคอมเมนต์มาว่าจุมเจ้าขี้คร้านป่ะ
ฉันก็จะไปทางไหน
เออ
เอาไว้กัน
เอา แม่นบ่
แม่นลูก
เออ
กัน
มีคอมเมนต์ว่า
เลย
ขี้คร้านไม่ทำอะไรเลยเพิ่นว่า เออ
ไม่ไปเรียนกลางเป็นแห่
อ้าวเอ้าบาดนี้เอ้า
กลางเป็นแห่นะปีกระดับเสีย
เอ้า หาเกิบขาดเด้อบัด เกิบขาดเกิบมาดาวขาดนะ
มึงไปแดกนี่กลางก็ต้อง
อืม อืม ติดบ่
ปัดไป
เอา บาดเอา ขังมาขังแต่คนว่าทางนั้นมันล้ม เป็นจัง
ก็ตัวเสียงสิบบาทเพียงแค่
ติดบ่
แต่เชื่อ
เอ้าเห็นควันแล้วเห็นควันแล้วบัดนี้
เป็นเรียกเจ้าตอนนั้นเลยอยู่ ไปรอดไปได้
อ้าวคือสิติดแล้วบัดนี้เนาะ ชื่อไผหยังนี่
แกงหอยลูก
เกียงหอย
แม่
ไผเป็นคนเฮ็ดมันนี่
อืม
เฮ้
มาอยู่เห็ดพร้อมกัน
เฮ็ดกันบ่
เลย
เกียงหอยไม่ใช่น่ะ
เรียก
ให้ได้หอยมา
ทางลุงเพิ่นพา โล เจ็ดเจ็ด ทางลุงเพิ่นได้มาแต่บ้านเด้ลุงเตี้ย
โอ้หอย ใหญ่งามงอน
เป็ดเออเลย
ควันควันควัน หัวหน้าบ่หน่อยเลย
คือไอ้ช้างเกิดจนตอนตาจา
เฮ้ย หนาวบ่ สบายดีดูก่อนนะสบายดีก่อนนะ
จักโมงเลยลุง
เลย 11:30นะ
โอ้โห เป็นแกงหอยแกงหอยเป็นมันวันนี้แกงหอยเป็นมัน
แล่นลุงวงยังคันเจอที่
เออ แล้วป่านี่ สร้างมาเลย เก่งหอยจูไฟท่านได้ <laughs> เออ เออใครดอกแกงหอยข้าเดียว บ่หึงดอก อีกอย่างสร้างหนึงก็สร้างเพิ่นก็คือสิบ่ได้พาไปไหนดอกเพราะว่า ไลเตอร์เพิ่นตาย
ฮะ
ไลเตอร์เพิ่นตาย
เลเตอร์เลเตอร์เลเตอร์อะไร
ไลเตอร์แล่น อันลบเหลี่ยมคมใหม่นี่ มันตาย มันตายแล้วที่นี่เพิ่น ก็เลยมาไว
ยันว่า
<laughs> แม่นเพิ่น
ยันหิวข่าวตายเลยแก
เพิ่นก็เลยสิพาไปซื้อตัวนั้นมาเปลี่ยนจังสิเฮ็ดงานได้ เออ
เจาะได้หรือเปล่าเจาะได้จ้ะ
ใช้หอยนะ
ได้นะ
ยังตัวนี้แล้วติ
เออ หอยยังเจ้าเห็นหอยยัง
หอยเจ้า
หอยจุบ คือกันเนาะ
จุบได้ได้ก็ตาม
เฮ้ยไว้ได้คือ ตุ๊กตา ล่างโอ้ตุ๊กตาล่างก่อนพุ่นน่ะ ล่างให้มันร้อนๆๆพุ่นน่ะ <laughs> เออ ระวังเลิกก้นหอยลูกลานเหยียบเด้อ บาดตีนอีก
ไปได้
เออ
ไปฉันมีแต่ว่ามาเดี๋ยวสิออกไปซื้อให้
โดย
อันนี้อยู่ห้านจีนบ่
อันนั้นสวิตช์ไลเตอร์บอกเขานะ
ฮั่น สวิตช์หยังก็
สวิตช์ของไลเตอร์
สวิตช์ของไลเตอร์
อืม
เบิกเงินหัวหน้าก่อน
ตัวนี้เนาะ มีกาดตัวนี้เนาะ
เบิกเงินหัวหน้าก่อน
นี่พี่น้อง สองเทื่อสามเทื่อมันบ่ได้แล้วอ่ะ
บ่ได้นะ
มันตายคนนั้นให้คนนั้น
เสียเลย
อันนี้แหละ เครื่องอะไรตายยังเปลี่ยนได้แต่คนตายเผาอย่างเดียว
โอ้เรียบร้อยแล้วแหละ
เปลี่ยนไม่ได้บ่
ขนาดเขาว่
เด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
า ขนาดเขาว่ามันรถไถมันบักลี่ตายนี่มันมีเครื่องอะไรเป็นอยู่ได้วะ
เออ
แม่น
ซื้อให้ซื้อ
นี่ว่าได้ได
อืม
มาเดี๋ยวเขาสิ
พอจังเลิกไว้มื้อนี้เนาะ
เงินให้ว่าไง
เปลี่ยนให้อันนี้
ให้ประตูแล้วสอบไป
เออ
แล้วซื้อให้
ถ้าสิออกไปทางนอกอยู่
นี่
อืม
สิออกไปสั่ง
มันจะไป
ข้าวก่อน เดี๋ยวพอดีสิซื้อก็มาให้ บ่ได้มาแรงนี่แหละ
ข้าวยัง
เอาไปแสนนั่น
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวสารนี่แหละ
เห็นคอมเมนต์ทั้งคอมเมนต์มาข่อยนะ
ว่า
มีดราม่าน้องเพิ่นแหละ
แบบใดละมาแบบใด
ฮะ
ละมาแบบใด
หาว่า เพิ่นว่าน้องเพิ่นขี้คร้านนี่แหละ เพิ่นว่าน้องครับเพิ่นว่าน้องเพิ่นขี้คร้านว่ะ แล้วก็ คือสิถ่ายใส่บุญไปช่วยเหลือ แต่ก็เดี๋ยวก็เลยไปขอทานคือเก่ายังหลายอย่างตำรวจก็จำบ่ได้ สองมาก็มีอีก คอมเมนต์หนึ่งก็ว่า ช่วยเหลือ ผิดประเภท ที่ว่าทางพระอาจารย์เพิ่นได้ซื้อ เครื่อง น้ำปั่นนั่นเด้ เครื่องน้ำปั่นมาให้น้องเพิ่นน่ะ
ช่วยเหลือผิดประเภท
แม่น แต่คง
ผิดประเภทแบบนี้
ตำรวจก็บ่ฮู้
ซื้อเครื่อง อันที่น้องเพิ่นเปิดห้านนั่นบ่
แม่น
มันก็จักสิว่าจังใดเนาะอัน
เออ
อธิบายบ่ถูกแต่ทางบ่ตูนก็ได้
แม่น
อันนี้มันก็หลายคนหลายความคิดหลายมุมมองว่าซั่นซะ
แม่น อืม
เฮาก็ห้ามความคิดเพิ่นบ่ได้
แม่นเราบ่สามารถที่จะห้ามได้ดอกเนาะ
แล้วก็ จักสิว่าจังใด มันซึ่ง ถ้าพี่น้องเพิ่นติดตามมาดนแล้วก็ฮู้ที่มาที่ไปอาจสิรู้
เออ
ย้านบางเทื่อ FC เพิ่นเข้ามาใหม่อาจสิบ่จักก็มีหั้นนะ แต่ อาจสิบ่ฮู้ต้นปลายสาเหตุน่ะนะ
ยังอะ
เพราะว่าน้องเพิ่นอยากเปิดร้านค้าร้านขาย ก็พอดีมีทางพระอาจารย์เพิ่นชดช่อยเครื่องปั่นนู่นนี่นั่น มันก็ถือว่าเป็นการดีเด้ ซึ่งบ่าวตูนว่าช่อยแหละ มีทางน้องเพิ่นละมีความคิดความอ่านใฝ่ฝันต่อหั้นนะ อยากค้าอยากขาย มันก็เป็นการดีด้วยซ้ำ หนึ่งมามันสิได้เลี้ยงครอบครัวของเพิ่น เลี้ยงเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง ถึงแม้ว่ามันสิค้าขายอาจสิได้กำไรบ่หลายบ่ แต่ก็อย่างน้อยไคกว่าเฮาอยู่ซื่อๆ ได้
แม่น
เป็นการดีทางบ่าวตูนว่า
ว่าก็คิดว่าซั่นแหละ เพราะว่าซอยเหลือผิดประเภท ว่าคือบ่ซื้อข้าวซื้อน้ำ ถามว่าซื้อข้าวซื้อน้ำมันก็ซื้อได้ ซื้อได้บ่ ซื้อได้เนาะ แต่ว่าคือเนื่องจากว่า คือกินเบิดแล้วมันก็เบิดไป
แม่น อันนี้เฮาได้ขายเครื่องขายของ เฮาได้เงินมา เฮาก็ยังได้ซื้อข้าวซื้อน้ำต่อได้
แม่น
นะ เป็นการดีด้วยซ้ำ แต่ว่าเฮาซอยไปแล้วแหละ มีความใฝ่ฝันอยากค้าอยากขาย อยากมีความคิดความอ่านหาเงินหาคำหั้นนะ ไคกว่าเฮาซอยไปแหละ ซอยแล้วแล้วก็แล้ว แล้วก็บ่มีความคิดความฝันหยังอยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ อันนี้มันก็จักสิว่าจั่งใดตัวนี้ มันยากเด้อสิว่าแล้วก็
แล้วก็คอมเมนต์ที่ว่าน้องเพิ่นน่ะขี้คร้านเนาะ ว่าน้องเพิ่นน่ะบ่ไปไสกะ คือช่วงในขณะนี้ก็คือเพิ่นสิบ่ติดตามบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ หรือว่า
แต่ว่ายัน
พอเปิดมาพ้อแล้วคอมเมนต์ใส่แล้วนะ
อย่างประมาณนั้นแหละ
เพราะว่าคำว่าติดตามนี่ คือน่าสิฮู้แล้วเนาะว่า
แม่น
คือน้องเพิ่นน่ะรับหน้าที่
ยัน FC ใหม่มาจักแหละ
แม่น
ยันเพิ่นยังบ่ฮู้หั้นนะ ยันเข้ามาเบิ่งใหม่แหละ ติดตามใหม่แหละ ยันบ่ได้เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้น อาจสิเป็นได้นะ เพราะเนื่องจากว่าก็คือทางบ่าวตูนได้เว้าไปนั่นแหละพี่น้อง เฮือนแม่ตู้เพิ่นก็ มันก็คือเห็นนั่นแหละนะ มันก็บ่ได้จักสิว่าจั่งใด ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ และบัดนี้กับข้าวกับน้ำ และที่ทางบ่าวตูนหาทางน้องเพิ่น พี่น้องให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยทางอ้ายนี่เด้อ ว่าซอยทางบ่าวตูนนี่แหละพี่น้อง เพราะทางบ่าวตูนก็อาศัยทางน้องเพิ่นทั้งสองนี้นะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นึ่งข้าวนึ่งน้ำสู่ทางให้ช่างกิน แล้วก็พร้อมกับครอบครัวเพิ่นนั่นแหละ ข้าวน้ำซ้ำปลา เฮ็ดแต่ละเทื่อน่ะก็เฮ็ดแค่ว่าเฮ็ดให้เพื่อช่างนำซื่อนะพี่น้อง ก็กินกันปกติแหละ ซื้อกับข้าวกับน้ำมาก็ได้ บัดเท่านั้นเท่านี้ บ่าวตูนก็ซื้อสู่เพิ่นกิน ก็ต่างซอยเหลือทางน้องเพิ่นไปนำนะ ก็สิว่า ก็เลยทีแรกว่าสิให้ แม่ตู้เราเฮ็ดเราเฮ็ดเป็นบ่ นะ
แต่ฟังอายุเราจะบ่ฮู้เลยเนาะ
ก็สิว่า ก็คือฮู้แหล้วพี่น้องเนาะ
เออ
ก็บ่ได้นั่นดอกข้างนอกเพิ่นก็นี่แหละก็อยู่ซอยทั้งบ่ตูนว่าซั่นซะ ซอยในด้านเฮ็ดกับข้าว เจือในตัวนี้ ก็บ่ได้ว่า คือพี่น้องคิดหรอกเนาะ
บางเทื่อมัน สิไปหันมานี่มันก็ มันไปบ่ได้เนาะพอดีกระเทินพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นมันอยู่ในช่วงก้ำกึ่งอยู่
เออ
นะ
ว่า มันเมื่อวานนี้ลุงหนวดลงคลิปไปว่านี่ก็คลิปที่ว่าทางน้องเพิ่นน่ะ
อืม
ก็ หัวธรรมชาติของเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เลยบอกว่าที่แม่นว่าเออหัวไปโลดว่ะเดี๋ยว
อืม
ลุงหนวดก็ซื้อของไปให้จั่งซั้นจั่งซี้เว้าแบบเว้าง่ายในแนวประชดนั่นแหละว่า
<laughs> เออเออเออโดย
ตูน ก็ คือเพิ่น คือแผนการน่ะ ที่ว่าเรื่อง ที่ว่าซอยบ่ถูกวิธีบ่ถูกหลักน่ะเพิ่นว่า แผนการของน้องเพิ่นน่ะอยากมีร้านค้าเนาะ
อืม
ค้าขายพี่น้องเนาะแต่ทั้งผู้ใหญ่แก่หลายคู่หลายคนเพิ่นก็มาสมทบเพื่อว่าจะเปิดร้านค้าให้น้องเพิ่น
ทำความฝันให้น้องเพิ่นเป็นจริง
เนี่ย เออ
อ่า
แต่ที่นี่ เนื่องจากว่า อุปกรณ์อิหยังมันครบแล้วตอนนี้มันก็มีแต่ว่าท่าทั้งสร้างเพิ่นมาเฮ็ด
แล้วเฮือนมีตู้นี้
แม่น
อ่า
แล้วก็ ที่ว่าน้องเพิ่นบ่ได้ไปไสก็คือจังยกตัวอย่างลาพร
อืม
เพิ่นก็ยังบ่แข็งแรงพี่น้อง
หา ก็ออกมาแต่ห้องหมอวัง
หาสิย่างหันในเมื่อวานนี้ก็มื้อนี้เนาะ
โดย
ก็ อีกผู้หนึงก็ถือว่าเฮ็ดกับข้าวแทน ไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้เข้าใจทั้งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่
แม่
เพราะว่า
ลมแดด
ลมแรงพี่น้องเอ้ย
ยาเพิ่นแหละไอ้ได้แต่เพิ่นยันบ่ฮู้ที่มาที่ไปนั่นแหละ
เออ เออ
แต่ว่า FC ส่วนใหญ่ผู้เพิ่นติดตาม น้องเพิ่นตั้งแต่ต้น ตั้งแต่แรกๆน่ะสิฮู้อยู่
ถ้าบ่ต้นก็ถ้าเบิ่งคลิปให้จบน่ะ
อืม
สิฮู้เรื่อง
แม่
เนื่องจากว่า ยังบ่ฮู้กกภาษาเหตุแหละ คอมเมนต์อย่างเดียวอะนะ คอมเมนต์โดยที่ว่า
เออ
บ่ถูกกับประเด็น
อืม
เนาะผิดประเด็นแน่
อย่าเพิ่นแหล้ว
เออ
ก็ขอบใจนะที่เขามาเบิ่งเนาะ
เออ
ขอบคุณหลายๆ
โดย
เออ <laughs> ขอบใจหลายๆเนาะ
<laughs> เออเออ อ่ะตอนเดียว
และเบิ่งน้ำกัน
โดยเบิ่งข้างนอกมันก่อนบาดนี้
โดย
ทั้งสร้างกับ มานั่งท่า
เดี๋ยวค่อยสิออกไปซื้อนี่ให้ช่างแล้วก่อน
เออ
พอดีมันขาดตัวนี้เนี่ยมันแล่นล่องบ่ได้ได้หรอวะ
แม่น
ไลเตอร์บ่ สวิกไลเตอร์เนาะโอเค
เออ
ไปสั่นสบายดีนะลุงเด้อสบายดีพี่น้องเด้อ
โอเค ตัวนี้ออกหลังเดี๋ยวไป ก่อนจะกลับบ้าน อืม ติดว่าบ้านนี่ติดแล้วเนาะ เออ
ฝากไปเด้อ
ต่อให้ดังเฮ้ย
หน่อยเด้อ ขึ้นไปเทตู้ให้
คือมาห้องใส่หมองมันแน่นเลย เออ เออ น่ะ อย่าแต่คงแตกบาดนี่ นี่แหละพี่น้องสาเหตุที่ว่าทั้งน้องเพิ่น ไปไสบ่ได้ก็ได้ก็คือทางประตูนเนาะได้อธิบายให้ฟังพี่น้องเนาะ ถ้าน้องไปหารับจ้างรับบาย ก็ ทั้งเวียกงานที่ทั้งประตูนเนาะเพิ่นมอบหมายให้น้องเพิ่น ว่าความว่าง่ายก็ช่วยเหลือกันนั่นแหละ ก็บ่มีคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาไปแดกแล้วบ่เนี่ย แกงเองเลยบ่ ไปแกงตัวบ่แกง ฮะ แกงแซ่บเด้อ
ไปกินน้ำ
ฮะ
แซ่บเด้อไปกินน้ำ
<laughs>
ปูนี่กินซิโนเนาะกับปูนี่เนาะ
ฮะ ปูจะไปขายบ่กับปูนี่
เมื่อถูกแล้วกับโคกแล้ว
บ่ เออได้หลายเท่ามื้อนี้
หมานเนาะ
เออ
หมานเนาะ
หัวมันจะแซ่บแต่นัวแท้เลย แกงหอยแซ่บคือแกงหอยบ่เนี่ย
ฮัลโหลนี่แกบ่แซ่บ
ซื้อว่าเท่าไหร่ซื้อบ่ ซื้อว่าหอยนะอันบ่กับหอยนะบ่เรื่องกระปูนะ
โอ้ย ซื้อเอาแต่ว่าขายสักหน่อย
ซื้อว่าเท่าไหร่ ฮะ
หลายอยู่ในมือ
เออ
ซาวมือซาวเลยซื้อมา10
โอ้
แต่ว่ามาต่อซื้อต่อนี่ก็ถุงละ20การค้าขาย
ลุงจะซื้อว่า
ฮะ
ลุงจะซื้อว่า
หมอบ่มีเงินเขาบ่ซื้อเลย
ซื้อต่อนี่
เซ็นนะค่าเขาออกเขายังเซ็นไว้อยู่ จะมาเส้นข้าวกับปูอีก
พูดแต่ไอ้ทั้งนั้นเลยเนาะ
ฮะ
พูดแต่ไอ้ทั้งนั้นเลยเส้น
เออ เส้นข้าวหกก็ยังอายไม่แห้งแล้ววะ เนี่ยแข็งแรงกว่าเก่าแล้วมื้อนี้เนาะ กลับมาสภาพเดิมแล้วบ่ ฮะ
80% แล้ว
80% แล้วเนาะ
เลย
อืม
อันนี้แหละบอกพูดเจ้า
ไกลแล้วไกลแล้ว เฮ็ด แบบได้นี่แบบได้คือมีหลายถุงแค่นี่
เอา ตัวนั้นก็ซื้อก่อนตัวนี้ก็ซื้อทีหลัง
หมอมีซื้อก่อนซื้อหลังอีก ป้า ซื้อหน่อยอย่าบ่พอติซื้อเดี๋ยวมาหลังลายอีก ให้คนซื้อ เอ้ย
ลูกไม่ได้ชื่อลุง
บ่ได้ซื้อ
ไม่ได้ชื่อ
บ่ ไปบ่ได้ซื้อเอาติ
ฮะ
ไปบ่ได้ซื้อเอาเนาะ
ซื้อให้ทางลุงไปบ้านเด้ไปบ่ได้ก็ซื้อเอา
พี่น้องเพิ่นยังบ่หันแห้งพี่น้องก็ยัง
เลย
อาจสิย่างได้ครับ
ยังเหลืองอยู่เลย
แม่น ไปไข่แน่มื้อนี้กับเมื่อวานเนาะ พี่น้องที่ว่า
ใกล้กว่าเมื่อวาน
มื้อนี้ดีกว่าเมื่อวานพี่น้องเอ้ยมื้อ
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แม่น
เอ็ดบัวไง
เลือดพยายามกินของบำรุงเลือด
แม่นพยายามกิน กะพยายามหนึ่งมากะอย่านอนมุกเนาะ บ่ให้นอนแบบว่า แบบว่า หลายนะ เขามันสิเฮ็ดให้เฮาเพลีย
หลายๆบำรุงเลือด
ก็บ่ได้นอนยังได้ลงสองมือบ่ได้นอนแบบ
บ่สองมื้อติ เออขนาดบ่ได้นอนเพิ่นยังว่าเจ้าขี้คร้านอยู่
ตามใจ
เออ
พ่อแม่พี่น้อง FC ปัจจุบันใดก็ย่าน
เออ
แล้วแบบเฮาบ่แข็งแรงในโตเฮาก็ไปบ่ได้คนที่ว่าเฮาขี้คร้านก็แล้วแต่
เออแม่นเนาะ
ตามใจเพิ่น
เฮาบ่สามารถที่จะห้ามความคิดได้เนาะ
โดยติดตาม
คนไปบ่ได้ก็ว่าขี้คร้านติ
คันไปได้เพราะว่าคือไปเป็นแท้
เออไปได้ว่าไปเป็น
ก็แม่นเนาะก็คาน
อืม
ไอ้สิว่า
อืม
คาน เอาก็ให้อยู่เฮือนเด้
นี่แหละน้องเพิ่น
ขี้คาน
ถ้าน้องเพิ่นไปนี่ก็
ไปแล้วก็
สร้างขึ้นมานี่ก็บ่มีคนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเด้อเนาะน้อยอาจ
แม่น
เพราะว่า คือ น้องเพิ่นก็เป็นตัวแทนทั้งครอบครัวของเพิ่นเนาะหรือว่าลูกเมียเพิ่นที่เฮ็ดอยู่กินแทนน่ะเนาะอ้ายงามงอน คืออยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่ว่า อยู่บ้านเฮามันใกล้ว่าลูกเมียแต่งไว้แม่นบ่
แกงไทยเลย
มาพี่มันไกลเนาะ เฮาก็ ใส่ไปเพิ่งกัน
ใส่ยีรางให้มาลูก
เอ้า
แกงหอย
มันสิเป็นหยัง
ทางบ้านก็บ่เคยใส่นะ
หอยจุ๊บหรือว่าหอยจูบหน่วยใหญ่เด้อเนาะ คนละมาคือนิดหน่อยเตี้ยเนาะ หอยเนื้อใหญ่ กวนอารมณ์
นี่แล้ว
กวนลมพญายงามงอนนี่ก่อนพี่น้องเว้ย แม่น คนสุภาพต้องนั่งเด้อ
ผักนางเลิศ
นางเลิศ ผักอีเลิศน่ะมันหยาบคาย
อ๋อ
นางเลิศนะป้าเลิศก็ได้
เป็นภาษาบ้านนอกเอิ้นปัจจรอด
ปัจจุบัน
แม่น
เอิ้นผักป้าเลิศก็ได้
นี่หนังรังใส่
เขา เป็นพดก้อนบาท
โอ้ย
เที่ยงบาทนี่
ยังหาติดที่ปะ
เออ
ยัง
พอเจ้าเราไปซุ่มดิ ซุ่มยังน่ะเรื่องยัง โอ้ยบ่
ก็ไปนั่นคิดว่า
โอ้เฮ็ดสำนูใหม่ ซุ่มเฮ็ดสำนูพี่น้อง ใช้ปูแดงเข้ามาแม่สิเมื่อยด้วยนี่ ปูแดงเข้ามาแม่สิเมื่อยเลย บวชสิกลับบ้านก่อนพี่น้องครับ
ลุงมากินข้าวกันว่า
ยังกินต้นเจ้า
กินหอยกัน
กับ
มานะดูยันมา
เออ กลับมารอบนี้ก็ สิได้ ดำเนินการ
ลุงลุงเปิดซื้อกระปูให้ลุง
บ่มีเงินเซ็นได้บ่ เซ็นได้อ่านเลย
เซ็นก็เซ็นแล้ว
เซ็นกับยอมบัดนี้
ยอมแล้วมันสายเลยเด้
<laughs> เอาเดี๋ยวเจ้าสิหาเจ้าสิเอาเงินใช้มัน ไปซื้อ นี่อยู่ในกินบัดนี้ซื้อ ซื้อซื้อยา
เซ็นคนต่อกันแล้ว
ฮะ
สิไปเซ็นคนต่อกัน
จะเป็นต่ออีก
ได้เงินค่ากระปูเดี๋ยวสิมาจ่าย
<laughs> ว่าถุงเท่าไหร่เอาถุงเท่าไหร่นี่
สามถุง 30
สามถุง 30 เออสามถุง 30
ถุงหนึ่ง 30 เด้อ
บ่หลุดบ่
หลุดก็สามถุง สามถุง 40
สามถุง 40
เออ
เอาแต่เด้เอาหลุดเอาบ่หลุดเนาะ สามถุง 40 พี่น้อง
เออ
ต่อ
ขึ้นขึ้นนะ
ต่อบัดขึ้นดิ ต่อไปให้ขึ้น เอาเป็นสามถุง สามถุง 30 ดีกว่าไหม
โดย
บ่ต่อนะ
ลุงเจ้าจักถุง
บ่มีเงินอยากได้ถุงเดียวพอ พอได้กิน
ถุงเดียว ถุงเดียว 50
ถุงเดียว 50 อ้าว บาทนี่พี่น้องเอ้ย นี่
บ่มีเงินทอน
มีเงินทอน <laughs> ข่อยมี เอา ข่อยมี 9,000 กีบจ้ะ
9,000 กีบ
แม่น
ได้ถุงหนึ่ง
9,000 กีบได้ถุงหนึ่ง <laughs> ใครในบาทนี่
กระปูน้องเพิ่นลุง
โอ้
น้องเพิ่นเอามาเล่นซื้อมาเล่นกับลุงหนวดเด้อ
สอง สี่ หก เจ็ด
เจ็ดบ่ เจ็ดเป็น 10 พอดี
10 ถุง
10 ถุง
เออ
ของน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ไปขอผู้ขายเด้อ ของน้องเพิ่นเด้อ มาเล่นซื่อๆ เด้อ ขอโทษขออภัยไปหลายเด้อ
โดย โดย
เล่นพอดีหยอกเย้ากันเซ้าแย่กันเล่น มันได้ม่วนได้หัวนะ
แม่น โอ้ย ถ่ายคลิป มันบ่มี
นั่นแหละลุงกู
แนวหยอกแนวเว้ากันนี่มันบ่ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย หาไปขายบ่ หาไปขายบ่มัน
ไปขายให้ลุง
เนี่ย มาขายอีกแกพี่น้องเอ้ย ขายเอา สิได้ขายราคาส่ำกันบ่นี่
สี่ทองเส้น
สี่ถุงแสนหนึ่ง อ้าวมานี่ เฮงในขึ้นไป
ให้ลุงมาบ้าน
ให้เอามาบ้าน
เลย
ผมไม่มีเงินหายได้
ให้ซื้อ
ให้ชื่อ
เลย
จักถุง
สี่ทง
สี่ถุง
เอาไปจังกินข้าวแล้วลูก
มีตัวใหญ่บ่เขาเลือกกับตัวใหญ่เลย
ลุงหนวดกินข้าวเด้อลุงหนวดเด้อ
เลือกกับตัวใหญ่ฮะโดย
จักใหญ่จักไม่ใหญ่ลุงเอ้ยแต่
ว่าไง
มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่มันก็ปนกัน
บ่อันนั้นเนี่ย อันนั้น คือตัวใหญ่
ไม่เอา
ฮะของไพ่ตัวใหญ่
แล้วก็ได้
ฮะ
ต้องเพียงลุงมา
<laughs>
เอาอ่ะ
เอา
เอา
บ่ได้เสียเงินไหนบ่ได้จ่ายไหน
โดยให้ซื้อ
จะซื้อมาบ่เนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่จะซื้อ ฮะ
ซื้อ อ้าวทอง10,000
ถุง10,000
โดย
สี่ถุง40เขาว่าใส่ถุงเดียวได้บ่ได้บ่
ได้ มันจะใช้ทงเดียวหรือเปล่า
ใส่ถุงเดียวรวมเลยนี่แต่ว่าถุงน้อยนี่ก็บ่ออกก็ได้ พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้หน่วยครับมีอย่างไรพี่น้องมาอัปเดต คือเก่าคือเดิมก่อนกลับบ้านพี่น้อง เนาะอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุอยู่คนสำหรับคลิปนี้สบายดี